ขออนุญาตถามเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เลยดีกว่ากับเรื่องของ ohana
ครับ
ของมีน
ครับ
ที่เขาก็เหมือนกับหลายคนจะรู้สึกว่าเขาก็มาสนิทกับกลุ่มพวกเราด้วย
ครับ
เอาตอนแรกก่อนที่ได้เห็นข่าวนี้ออกมาเราเองตกใจไหมคะในฐานะที่รู้จักทั้งตัวเดอะมีนเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็ตกใจก็รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละครับก็รู้พร้อมทุกคนคือเราก็ไม่คือเราไม่ได้รู้เรื่องภายในเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของฝั่งเขาของฝั่งเราเราไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆเราอยู่ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นเพื่อนเราจะไม่ผมจะไม่ได้ถามอะไรถึงเรื่องฝั่งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝั่งที่ผมรู้เรื่องพร้อมๆกับทุกๆคนไปพร้อมๆกันครับ
อืม อืม
ได้มีหลังไมค์ไปสอบถามหรือให้กำลังใจหรืออะไรยังไงบ้างคะกับตัวของเดอะมีนเองที่เขาก็ตอนนี้ก็คือน่าจะเครียดพอตัวเลย
อา
คือจริงๆผมไม่นับว่าเป็นแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเครียดผมว่าทุกฝ่าย
อ่า ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่ง
อืม
ohana เองหรือว่าเป็นฝั่งของแฟนคลับเองทุกคนเสียใจทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันหมดครับเพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนต้องได้รับกำลังใจเท่ากัน
อืม
อืม
เหมือนเราตัวเราเองก็ถูกโยงด้วยเพราะว่าหลังจากที่มีนมาสนิทกับแก๊งเราก็แบบปลีกตัวออกจาก ohana ไปอะไรแบบนี้
อา
บางคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้นอืม
อืมไม่ผมพวกผมไม่เกี่ยวครับผมไปเที่ยวเฉยๆครับ
อา
ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่าผลประโยชน์อะไรร่วมกันใช่ครับ
อืม
จริงๆจริงๆเราเห็นสังเกตเห็นอาการเครียดเขามา
ก่อนหน้านี้ไหมคะหรือว่ายังไง
ก่อนนะอา
ไม่ครับไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
อา
ช่วงเดินป่าเขาก็
ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีการปรึกษาอะไรกับพี่เฟยกับพี่การอะไรใช่ไหม
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีเลยครับคือพวกผมเวลาไปเดินไปเที่ยวกันก็คือ
ก็คือไปเที่ยว
ก็ไปเที่ยวครับไปเดิน
เออ
ใช่
ป่าก็คือไปเดินป่าจริงๆไม่ได้คุยอะไรกัน
โฟกัสมันก็อยู่ที่การท่องเที่ยวไม่ได้โฟกัสว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
พื้นเพชีวิตของคนตอนนี้เป็นอะไรยังไง
ใช่
คือแค่โฟกัสว่าให้เดินแต่ละก้าวไม่ล้มก็ยากมากพอแล้วครับ
คือ
ใช่ฮะ
คือเรามีเป้าหมายตอนเดินคือขึ้นไปถึงยอดให้ได้เท่านั้นเลยฮะ
ใช่ คือขึ้นไปถึงยอดให้ได้ลงกลับบ้านให้ปลอดภัยแค่นั้นยากมากแล้ว
ใช่
ให้ให้เข่าไม่ปวด
ครับ
ใช
มาก
โอ้โหแค่นั้นก็ปัญหาแล้วฮะ
่
แล้วแล้วจริงๆมีโอกาสได้ไปทริปกับตัวของเดอะมีนบ่อยไหมคะสำหรับตัวของการกับเฟยเอง
ครับใช่ บ่อยครับก็เรียกว่าไปกันเกือบทุกทริป
เราไปกันมาสามสี่ครั้ง
ใช่ครับใช่
เหมือนแบบเวลาเราไปซื้ออุปกรณ์เดินป่าอะไรแบบนี้เราก็แบบช่วยแนะนำเขาด้วย ที่
ครับก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์เดินป่าก็ก็แนะนำเรื่องปกติว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ครับ
ครับ
คนก็สังเกตว่าแบบว่าเวลาเราเลือกซื้อของให้กับมีนแบบเนี้ยราคามันจะสูงกว่ากับเวลาเราพากระทิงไปเลือกซื้อของ
มะ
คือ
คนถึงขั้นนี้เนี่ยกันละเอียดนะ
เออคุณคุณคุณจับสังเกตรายละเอียดเยอะ
คือผมว่าผมว่ามันโยงกันมั่วไปหมดแล้วอะครับผมว่าไม่เกี่ยวคือ
เออ เออ
เออ
เพื่อนแนะนำของให้เพื่อนมันก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะหมายถึงว่า
อ่
เออ
ผมอ่ะไอการบอกว่าอันนี้เข้ากับผมดีผมก็แนะนำไปตามตาม
า ใช่ใช่
อา
ส่งตามตรงจะให้ผมแนะนำของไม่ดีมันก็คง
อา
คือคือจริงๆเราไม่ได้เลือกของเดินป่าจากราคาด้วยซ้ำครับเราเลือกจากการใช้
ไม่ใช่ อืม
ใช้งาน
งานจริงๆใช่
อืมเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้โยงอันนี้
เออ
อาจจะเลอะไปหน่อย
ทั้งทั้งในมุมของความเป็นเพื่อนของคนที่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแอบเสียดายไหมคะอย่างที่บอกว่าหลายคนก็รู้สึกโอ้โห ohana มันมีความแบบ
อืม
มันเหนียวแน่นมากเนาะแล้วอยู่ดีวัน
เหนียวแน่น
อืม
หนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่เราช็อกเราเสียดายเราเสียอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อันนี้ผมขอไม่พูดถึงฝั่งความรู้สึกนี้เลยดีกว่าครับเพราะว่าแค่ฝั่งนั้นเขาก็แย่มากพอแล้วครับ
ไปอีกฝั่งอืม
อืมอืม
ครับ
จริงๆจะมีทริปไปกับทางฝั่งเดอะมีนอีกไหมหลังจาก
ครับมึงอ่าทำ
หลังจากนี้
นี้ฮะ
คือสุดท้ายมันเป็นเพื่อนกันนะครับผมว่ามันก็มันก็มันพอมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องกันเนาะผมว่าต้องแยกกันให้ออก
อืม จนเสียอ่า อืม
เที่ยวก็ส่วนเที่ยวผมว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ผมคนหนึ่ง
ครับ
เออผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีอะไรเสียหายที่เราจะยังรู้จักกันไว้แล้วเป็นเพื่อนกันครับ
อืม
ครับ
แล้วหลังจากที่มันมีข่าวเราได้คุยหรือว่าได้ส่งกำลังใจอะไรอย่างนี้ให้
มีครับมีมีทักไปให้กำลังใจครับ
อ่า
ได้ได้ feedback จากตัวน้องไอยตัวเอ่อ
เขา เอ่อน้องเขา
เพื่อนยังไง
มีนบ้าง
ตัว
บ้าง
ว่าไงบ้างกลับมาอะไร
ผู้ตัวพี่เขา feedback กลับมายังไงบ้างครับเฟิร์น
ก็คุยกันนะครับก็ให้กำลังใจกันปกติว่าสุดท้ายแล้วเขาก็หมายถึงว่าเขาก็ยอมรับผิด
อ่า
ในส่วนที่เขาทำ
อ๋อ
จริงๆเพราะฉะนั้นผมก็บอกแค่ว่าเออก็รักนะก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เพราะฉะนั้น เรา รู้แล้วว่าเราผิด
อืม
ล้มแล้วเริ่มใหม่อดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้
ครับ
ครับผมอนาคตก็ทำให้เต็มที่แค่นั้นเองใช่ครับ
อย่างอย่างคราวนี้พออ่ะปัญหาคนก็จะพอจะทราบกันว่าเกิดจากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่ในส่วนของเราเองเราเราเวลาในการทำงานของเราค่ะเราแบ่งหน้าที่ยังไงเพื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับกับทางของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออจริงๆก็หมายถึงว่าฝั่งฝั่งบ้านหลัง
ฝั่งเรา
ของทางบ้าน
บ้าน
เราเอง
เราเอง
ของผมใช่ไหมฮะ
ต้องบริหารจัดการในของตัวเอง
เพราะหลายเพราะหลายๆเคสเขาก็แตกกันด้วยเรื่อง
ทีมบ้านเรา
เรื่อง
อ่
เรื่องเงิน
เงิน
า
ก็ใช้คำว่าเรื่อง
พูดง่ายๆเรื่องเงิน
อ่
เงิน
ครับ
นั่นแหละครับพวกผมเนี่ย
า เออ
อย่า
จะแตกกันแล้วนะ
<laughs> คือจะ คือจะให้พูดจริงๆตอนเนี้ยครับ
เออ
เงินอยู่ในอากาศ
อ่ะ
<laughs> อยู่ที่เราจะคว้ามันยังไง
พวกผม พวกผมสองคนยังไม่ได้เอาเงินอะไรออกมา
เป็นไง
ยังไม่ได้คว้าไว้
อ่า ยังไม่ได้พักเลยเหรอ
จะ
เอาออกมาไม่ได้ด้วยครับตอนนี้เพราะฉะนั้นพวกผมตอนนี้
เอา
ยังแตกกันไม่ได้
โอ้แตกไม่ได้ไม่มีทางโกงกันครับ
ยัง ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ผมรู้จักที่บ้านมันมาเลือกที่บ้านผมผมว่าตามมาถึงบ้านเลยเทะใช่
อ่า แต่เราก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนไหมคะในในส่วนของอ่าของทีมของเราที่เราทำกันว่าใครดูแลส่วนไหนอะไรยังไง
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่ชัดเจนครับแล้วก็ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสแล้วก็เรา
ชัดเจนครับชัดเจน ครับ
โปร่งใส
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 <laughs> โปร่งใสไง
เออ
หมายถึงว่าเรารู้ transaction กันว่าเราแบบเออเราเราไม่ได้มี
ครับ
รับลมคมในกัน
อ่า
เฮ้ย แปลก
โปร่งใส
เออโปร่งใส
<laughs> โปร่งใส
ครับ
แบบมีการบริหารจัดการแบบดีใช่ไหม
อืม
แบบเราไม่กลัว
เราเรามี
ครับอันนี้เป็นเรื่องหลังบ้านแล้วครับเป็นเรื่องหลังบ้านแล้ว
หลังบ้าน
อ่า
ครับ
ครับ
เออวันนี้มีวันนี้มีข่าวร้อนเรื่องในวงการบันเทิงด้วยสี่ร้อยล้านเราเคยถูกชวนบ้างไหม
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อ้าว
ๆน่าจะใหม่เกิน
ไป
น่าจะใหม่
ไม่เกินไม่เกินไม่
พี่
เกิน
เกิน
พี่อัปเดตเร็วมากเลยฮะ
นี่คือล่าล่าสุดเลยครับ
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย
ล่าสุดล่าสุดวันนี้วันนี้เพิ่งเพิ่ง
เอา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 แจ็คแปปโฮดีไหม
เมื่อกี้งั้นเอาเรื่องเรื่องนี้ดีกว่าค่ะในฐานะที่เป็นเอ่ออินฟลูเอนเซอร์เหมือน
อินฟลูเอนเซอร์
เออ
กันอะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่แจ็คแปปโฮนั้นขึ้นไป
อย่างกรณีที่มันมีข่าวดราม่า
อ่
แบบ
อ่
า
เวลาเราไปในที่สัก
า
เออมุมมองเราแบบอินฟลูเหมือนกันใด
ว่าเราก็
ถอนหายใจเลยอ่ะ
พูดยากมากเลยครับพูดยากมากเลยผมรู้สึก
เอาในมุมมองเราได้ไหมที่ว่า
ๆมุมมองเราก็ได้
ไม่ควรแล้วกัน
เออยัง
อืม
ไม่ควรไม่ควรไม่ควรจะมีใครทำที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ในกริยาแบบนั้นผมรู้สึกว่า
อืม
สิทธิ เสรีภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าสิทธิของเราไม่ควรจะไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นครับ
อืม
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 มันมันมีผลต่อภาพรวมของ influ บางคนก็อาจจะอ่ะเขาแยกแยะได้นะแต่บางคนก็จะเหมารวมว่า influ ชอบเป็นอย่างนี้แหละชอบหาแสงชอบอ่าอ่าอะไรก็เป็นคอนเทนต์ตลอด
เออ
สร้างกระแสไว้เป็น
เวลาเออ
เออผมรู้สึกว่าใช้คำว่า
กระแส
influ ก็เหมารวมมันก็อาจจะเกินไปหน่อยอืมก็จริงๆผมว่าให้นับเป็นรายบุคคล
อืม
ดีกว่า
อืม
อย่างตัวเองเวลาจะทำอะไรคอนเทนต์อะไรสักอย่างต้องต้องดูรอบข้างไว้รอบ
ต้องเช็คถี่ถ้วนไหม
เฮ้ยมากครับเราเราเรา concern
ต้องดูต้องต้องรอบคอบขนาดไหน
เรา concern กันหมดเพราะว่าเรา เราทำคอนเทนต์กันบนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นหลักแล้วก็เราแคร์ทุกอย่างรอบตัวเราไปเดินป่ากันเงี้ยเราเก็บขยะทุกชิ้นลงมาเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยแล้วก็เราเริ่มสิ่งที่ดีได้ด้วยตัวเราเราก็ทำตัวเราเองให้ดีก่อน
อืม
อืม
อืมหมายถึงว่าเราเห็นเวลาเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรกับคนรอบข้างที่เขาทำอะไรแล้วเราไม่ชอบอะครับเราก็ไม่ควรจะทำเอง
อืม
เออ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย human error มันเกิดขึ้นได้
เออ
อ่า
human error มันเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำลงไปจริงๆ
เออ
อันเนี้ยมันก็ต้องเป็น case by case ไปครับ
ครับ
เรียกว่า
คำว่าอ่ะพูดก่อน
เรียกว่าเราก็คือต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะแน่นอนเราอยู่ในจุดที่ มีคนทุกเพศทุกวัยเขามาจับจ้องแล้วก็มาติดตามอะเนาะ
คนจับจ้อง
ก็จริงๆก็ใช้คำว่าแสงส่องอยู่ตลอดก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นคนก็จับจ้องจะจับผิดเราอยู่แล้วว่าเราทำ
เออใช่
อืม
อะไรไม่ดีตรงไหนยังไงเพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นคนที่คือคนน่ะเราคืออินฟลูเอนเซอร์เรา influence คนให้คนทำตามเรา
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือทำให้ดีที่สุดที่คนมาทำตามเราแล้วมันจะไม่ได้ไปในทางที่ผิด
อืม
อ่
อืม
ครับ
า
อ่ะอย่าง influ มันก็ยังเป็นอาชีพใหม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อย่างในมุมมองเราที่เราทำงานอยู่อย่างเงี้ยเราคิดว่าจริยธรรมของ influ จริงๆเนี่ยใจมันควรจะเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้ยผมว่ามันโหพูดคำว่าจริยธรรมโดยตายตัวมันคำนี้มันยากมากเลยมันผมไม่แน่ใจว่านิยามของมันคืออะไรกันแน่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ควรไปเบียดเบียนคนอื่น
อืม
แค่นั้นเองคือเราทำเราเชื่อแบบนี้แต่ความเชื่อของเราไม่ควรจะไปครอบ
อืม
คนอื่นแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
อ่ะถามถึงเพื่อนเราบ้างล่าสุดลงรูปแบบพร้อมกัน story
ก้อยทอบก้อยทอบ
ยังไงคะ
<laughs> แล้วผมไม่รู้ครับเขาก็แชร์จริงตอนแรกผมก็อยากแชร์เหมือนกันผมแค่ไม่ได้แชร์
รูปอะไรมา
อ่
เฉย
เออดีแล้วที่เราไม่แชร์ไม่งั้นจะเป็นสาม
า
ใช่เออมันจะแปลกๆเนาะเออแต่ว่าไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับผมว่ามันก็
เออจะ เออ
อ่า
คือ
น่าเป็นความบังเอิญ
คือรูปนั้นมันก็น่ารักแหละคือรูปของนัทกับฟ้าใช่ไหมมันก็น่ารักมันก็เป็น
อ่า ใช่
moment ที่แคปชั่นมันก็ดีรูปมันก็น่ารักก็แชร์กันผมว่าคนอื่นเขาเขาแชร์กัน
อ่า อ่า อ่า
เราก็ไปจับเขาคู่กันเฉยๆเออ
เออคือเราก็ยังจ้วงอยู่ทุกวันนี้ยังจ้วงพายอยู่
ครับ
จุ
โอ้ผมกดมอเตอร์อยู่ฮะ ก็ยังกดมอเตอร์อยู่ครับใช่ใช่
สำหรับสำหรับมุมมองเราคิดว่าตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนละ
โอ้ยอันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องถามเขาครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าขั้นไหน
เรือมันออกจากท่าหรือยังเรือมันออกจากท่าหรือยัง
เออ
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ย รอละกัน
อ่า
อย่าไปเร่งเขาผมบอกไปแล้วของนี้
อ่า
บอกเราเองก่อนบอกตัวเองก่อน
ของ
เออ
เออมันเพราะว่า
เพราะเรามอเตอร์ไงเมื่อกี้
อ่ะผมเองเหรอ
เออ
ผมผิดเองเดี๋ยวผม
ไม่แต่เราบอกว่าเป็นหน้าที่เราพอไง
อ่ะใช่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 
อ่า
ให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกผมสองคน
เอ
ก็ได้ครับในการแบบว่าช่วยกันประคับประคองให้เรือลำนี้มันไม่จมหายไป
อ อ่า อ่า
แต่ว่ามัน
ดูเหมือนท็อปเขาก็แบบจะถอดใจแบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไร
ไม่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 
เอ้า
เฮ้ย
อืม
เอ้ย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 
พูดพูดอย่างนั้น
รู้ใจรู้ใจเขาใช่ไหม
การคุณปฏิเสธเร็วมาก
การยังไงกัน การยังไงการรู้รู้
ไม่ทำไมไปคิดอย่างนั้นล่ะ
เออเออเออ
react เร็วมาก
แต่แต่เป็นผลลัพธ์ที่ดีเนาะ
ครับครับผมครับ
ดีดีดีครับดี
ครับ
แสดงว่าดูวิแววแล้วเนี่ยเพราะว่ารีบปฏิเสธ
ดีดี
เออ react เลยอ่ะ
แล้วอย่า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 
เออ
ไม่ถอดใจเนาะ
ก็น่าจะไม่นะฮะ
ครับก็ รอรอครับรอรอรอ
หรือหรือว่าเพราะคนเชียร์เยอะ
เออ เขาก็เลย
ไปหรือเปล่าเขาก็เลยอาจจะแบบ
ยังยังไว้ก่อน
คือผมว่าผมว่าให้ทุกคนน่ะรอฟังจากปากเขาเออดีกว่า
อ่า
มองสายตาบางทีมันอาจจะไม่รู้เออบางทีเขาอาจจะแค่เหนื่อยหรือเปล่าหรือจริงๆเขาอาจจะเป็นแค่
อ่า อ่า
เกรงใจหรือเปล่าเออให้เกียรติหรือเปล่า
อ่า อ่
อ่า
เอ
ห
า
อ
รือหรือชาวเน็ตต้องเงียบๆไปบ้างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพราะบาง
อย่าเพิ่งกระตกกระตากอย่าเพิ่งกระตกกระตากอะไรอย่างนี้
แบบออกตัวแรงเออ
จินได้
เจนได้เจนได้
เออจินได้ไม่ว่าแต่ว่า อย่า
อย่าไป
อย่า
จินตนาการ
กดดัน
อย่า
เกิน
เขาไปอย่ากดดันเขา
กดดันเลยอย่ากดดันเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียด
เออ
โอเคนะ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ ค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับขอบคุณครับ
โอ้ครับ
ชอบการบอกอย่าอย่าอย่า
เพื่อเห็นเพิ่งไปเสิร์ฟถ่ายรูปก่อน
เหมือนแบบว่ารักษาสิทธิ์ให้เพื่อนก่อนนะ
มึงไวมากเลยอะ
เออจริงรีบรีบรักษาสิทธิเพื่อนมากเลยอ่ะ
รักษาสิทธิ์ให้เพื่อนมาก
ไม่มีการไหม้เร็วมาก
เออ
แสดงว่าการเชียร์
โอเค
อ่ะพี่ขอต่อเลยกัน
เออ